เอาได้บุญได้บุญกวาดทุกข์กวาดโศกกวาดโรคกวาดภัยเด้อ สาธุสาธุเด้อพี่น้องเอ้ยนี่กฐินสามัคคี วัดโพไซบ้านหนองบ่อพี่น้องบ้านหนองบ่อแล้วก็หลายบ้านมากันหมดมีแต่วัยรุ่นทั้งหมด มีแต่วัยรุ่นหมู่บ้านอันนี้นะผู้เฒ่าบ่มีจักคนเลย เอา อันนี้คือกฐินสามัคคีของพี่น้องบ้านหนองบ่อเด้อครับเด้อมีแต่วัยรุ่นหาผู้เฒ่าบ่ได้จักคนเลย ยิ้มแย้มแจ่มใสพวกยิ้มหลายๆนี่เขาสิถึกเลขงวดนี้นะ อย่าลืมเด้อหกเจ็ดเด้อ ไปละแม่ย่างละแม่เออ เออนี่นี่ผมนะอยู่ในดงกฐินผู้ใดบ่ยิ้มแล้วบ่ถึกเลข ยิ้มเด้อยิ้มเด้อสันเกิดเป็นยักษ์ได้ซาหน้าบ่สวยนะจ๊ะ
ค่ะโอ้
จ้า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  เออโอ้ย มีแต่วัยรุ่นบ้านอันนี้นะหาผู้เฒ่าบ่ได้จักคน โอ้ยอย่างคักเลยบ้านนี้อ้าวฟอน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  คัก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  ราชวัตรสัตธงเออมีแต่แนวงามๆพี่น้องบ้านหนองบ่อนี่ อันนี้ก็ กอง เฮ็ด อันนี้ปัจจัย ปัจจัยกฐินบริวารกฐิน บาทที่ของคักและอยู่พี่เด้อบาทนี่นะ ผู้ใดบ่ฟ้อนบ่ถึกเลข ติดตามอยู่ติดตามอยู่เด้อ พอครูสั่งให้มาผมมาสิ โอ้ยบาทนี่พี่น้องเอ้ย คณะนี้ดับฟ้อนสวยที่สุดเด้อ มีแต่วัยรุ่น ผู้บ่าวบ่มีจักคนเลยในชีวิตนี่นะ โอ้ย